วันนี้มีเนื้อหาสำคัญมากมายทีเดียว แต่แน่นอนตอนนี้คนอยากทราบที่สุดก็คือ วันนี้มีการให้สัมภาษณ์
ครับ
ของคุณแม่พนิดา คุณแม่ของน้องแตงโม
ครับ ครับ
ระหว่างเดินทางไปที่ศาลจังหวัดนนทบุรี แล้วตอนหนึ่งปรากฏว่ามีการพูดถึงอาจารย์ปานเทพด้วย
อืม
นะคะ หลังจากที่คุณแม่เนี่ยก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์ว่าได้มีการยุติการว่าจ้างทนายท่านเดิมในการทำคดี
ครับ
นี่ค่ะ ภาพของคุณแม่ระหว่างเดินทางไปที่ศาลนนทบุรีนะคะอาจารย์
มีคนช่วยแบกเอกสารให้คนหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ทนายหน้าใหม่นะ
ไม่ใช่ทนายหน้าใหม่ นะครับ แล้วก็ พอไปถึงที่ศาลเนี่ยก็แน่นอนว่า ไป ขอสำนวนทั้งหมด
ค่ะ
ผมขอย้ำว่าทั้งหมดเพราะว่าไม่สามารถจะได้จากทนายเดชาที่บอกว่าอยู่ข้างในที่ศาลนั่นแหละ
ค่ะ
ก็เลยต้องประสานให้คุณแม่ไปทำหน้าที่ที่จะต้องร้องขอเอกสารและพยานหลักฐานทั้งหมดในคดีทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
และเมื่อจะได้ทำไมถึงจะได้เพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีใครได้ไม่ว่าจะเป็นคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์หรือ DSI
ค่ะ
เหตุผลที่จะได้ก็เพราะคุณแม่เป็นโจทก์ร่วม
ค่ะ
ที่มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์อยู่แล้วก็ขยายเวลาอุทธรณ์แล้วด้วย
อืม
ก็เลยทำให้มีผู้สื่อข่าว3ช่อง หูตาไวมากไปสัมภาษณ์คุณแม่
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีช่อง PPTV น้องปอเช่นี่เสียงออกมาชัดเจนมากนะครับตามตั้งแต่เมื่อวานแล้วที่คุณแม่ไป
ค่ะ ค่ะ
DSI จึงรู้ว่ามาวันนี้
ค่ะ
แล้วก็มีปากแซบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี News One ทีนี้คนก็เลยอยากจะรู้ว่า ฟังคุณแม่เสร็จเนี่ย ก็ดูเหมือนจะมีคำถามมาถึงผมเยอะเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ปานเทพตัดสินใจยังไง
ค่ะ
นะครับ จะโอเคไหมหรือมันเป็นอย่างไรไปฟังเสียงคุณแม่ก่อนเชิญเลยครับ
แสดงว่าตอนนี้คือแม่มอบหมายให้อาจารย์ปานเทพได้จัดการทุกอย่าง
ใช่ใช่ทุกอย่างต้องอาจารย์จัดการหมด
อันนี้เป็นที่พึ่งสุดท้าย
ใช
ในค่ดีนี้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
จบจากนี้แม่ก็ไม่รู้จะหันหน้า
ก็ ที่พึ่งคุณแม่ก็คือหนึ่งอาจารย์ปานเทพสองพี่ยักษ์ DSI นะคะที่ดูแลคุณแม่อยู่สองท่านนี้
ค่ะ
ที่ดูแลน้องโมดีกว่าคดีน้องโม
อืม แล้วพี่อัดด้วยไหมคะพี่อัจฉริยะ
ไม่ค่ะพี่อัดอยู่ในทีม DSI
อ๋อ
อยู่ในทีม แต่พี่อัดเนี่ยเป็นคนที่ หาข้อมูลเนี่ยได้เก่งมากเก่งมาก ฟังพี่อัดพูดจะได้ข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
แล้วเป็นเรื่องจริงด้วยนะ
เมื่อสักครู่หนูเพิ่งคุยกับพี่อัจฉริยะไปเขาบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งความแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้พิพากษาคดีของคุณแตงโมด้วย
อ่า ใครอ่ะ
เพราะว่าไม่แน่ใจว่าใครเขาบอกว่าเหมือนแบบไม่ให้ความเป็นธรรมเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจทำได้เหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ผู้พิพากษาก็ เจ้าของคดีไงคะ
อืมพี่อัดเขาก็เดินหน้าสู้แบบ สุดกำลังเหมือนกัน
ก็ คดีน้องก็ที่บอกว่า ตาม ที่หมายออกมาไงคะ ที่คุณแม่ลงมาวันละหมื่นน่ะ น้องเดินไปตกน้ำเองอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ คดีนะตรงนั้นนะคะ
อืม
คุณแม่ก็เลยมึนเลย
ค่ะ
เออ
วันนี้ก็คือมาคัด
ทีนี้เสียงคนที่สองก็คือ น้องก้อย
ค่ะ
ซึ่งเป็นทีมงานโปรดิวเซอร์รายการนี้แหละครับ
รายการ News Hour
รายการ News Hour นั่นแหละเขาไม่ต้องการให้ใครรู้แต่ก็สายไปแล้วนะครับถึงแม้จะใส่แมสยังไง
ค่ะ
ก้อยก็จริงๆไม่ตั้งใจสัมภาษณ์แต่เนื่องจากคุณแม่สะกิดให้ช่วยตอบให้หน่อย
ช่วยหน่อยค่ะ
อ่ะน้องก้อยก็เลยมาตอบว่ายังไงไปฟังเสียงน้องก้อยทีมงานบ้านพระอาทิตย์
ค่ะ
ตอบว่ายังไงเชิญครับ
สำนวนนะคะ ของคดี ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็เรื่องทนายก็คือตอนนี้ยังไม่มีการแต่งตั้งทนายนะคะเดี๋ยวต้องรออาจารย์ปานเทพอีกทีหนึ่งค่ะว่าอาจารย์จะเป็นคนพิจารณาเองนะคะว่าทนายของคุณแม่ค่ะจะเป็นใคร ก็วันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ
อ๋อทำไมวันนี้เสร็จไวไม่ได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าสำนวนเยอะมากค่ะ
ค่ะ
แบบเป็นลังๆอะไรเงี้ยค่ะก็คือต้องรอ
อืม เขาบอกไหมคะว่าใช้เวลานานแค่ไหน
ก็ ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเยอะมากค่ะแล้วก็ต้องรอเบิกจากอีกฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันอยู่ในเนี้ยแต่ว่าต้องแบบทำหนังสือไป
อืม
ฝ่ายนู้นฝ่ายนี้จนมาถึงตรงที่ถ่ายเอกสารครับคัดสำเนาอีกทีนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ถึงจะได้ค่ะ
วันนี้ที่มาคัดเนี่ยเป็นทุกอย่างในคดีของคุณแตงโมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันเขาบอกไหมคะว่าประมาณถึง10,000แผ่น
โอ้ถึงนะคุณแม่เนาะเป็นลัง
เป็น ประมาณ10 ลังค่ะ
10 ลังอ่ะ
10 ลัง
ใช่ค่ะ
ก็
แล้ว
3 ปีอะหนูมัน 3 ปีมาแล้วนะ
ค่ะ เขาให้เราทั้งหมดไม่มีหมกเม็ดแล้วใช่ไหมคราวนี้
ให้คราวนี้ต้องให้ทั้งหมดแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่ม ที่ตำรวจภาค 1จำได้ไหม
อ๋อตั้งแต่นู้นเลยเหรอคะ
อืม ตรงนั้นแหละที่อาจารย์ต้องการ
อืม
ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะได้ทั้งหมดประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึแล้วเดี๋ยวเขาจะติดต่อคุณแม่ไปอีกทีเหรอคะว่า
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อะไรใช่ค่ะ
ให้คนเอารถกระบะมารับ
เขาพูดเลยไหมคะว่า
ใช่ใช่
เข้ารถมาขน
ที่เจ้าหน้าที่เขาบอกอะค่ะมันเยอะก็เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเสร็จเมื่อไหร่ค่
เอารถกระบะมาขนค่ะ
อยรอดูอีกทีนะคะ
ในส่วนของทนายความที่บ้านพระอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
จะหามาให้คุณแม่ดีกว่าจริงๆจะใช้เป็นทนายของที่บ้านพระอาทิตย์มีอยู่แล้วถูกไหมคะ
อ่า คือ เดี๋ยวต้องรออาจารย์ปานเทพอีกทีหนึ่งดีกว่าให้อาจารย์เป็นผู้ชี้แจงดีกว่าค่ะเพราะว่าในส่วนของหนูก็คือตอบอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าอาจารย์เขาก็รอกำลังพิจารณาอยู่
อืม
ว่าจะหาคนที่เหมาะสมอะค่ะมาเป็นทนายให้กับคุณแม่ค่ะว่าใครอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ยังไงก็ต้องเป็นมือหนึ่งของบ้านพระอาทิตย์มาให้เพราะว่าคดีนี้ค่อนข้างที่จะ
ซับซ้อน
ซับซ้อน
ใช่ค่ะค่ะ
เพราะว่าหลายคนก็คาดหวังว่าจะเป็นทนายปุยไหมที่ดูคดีของมาดามอ้อยให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามาคดีนั้นมาดามก็
อืม อืมค่ะ ชนะ
ชนะ
ค่ะก็เดี๋ยวรออาจารย์ประเทศอาจจะมาบอกในรายการวันนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวรอติดตามดูวันนี้ยังไม่ confirm นะคะค่ะ
นี่แหละค่ะอาจารย์
ครับ รู้จักเอาไว้นะครับเห็นหน้าเห็นตารู้ว่านี่คือน้องก้อย
น้องก้อยนะ
เจอที่ไหนก็ทักทายเธอได้
แต่อย่าไปทำอะไรเขานะ
ครับครับจะเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่า ต้องถือว่า ผมตอนแรกผมก็ไม่ได้ยินทั้งหมดนะแต่ว่าพอเห็นแล้วเนี่ยมันเป็นทักษะการถามของน้องปอเช่
ค่ะ อืม
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ชวนน้องชวนคุณแม่พูดคุณแม่ถามว่า พูดได้หรือเปล่า
ปล่อยเลยใช่ไหมพูดให้หมดเลย
น้องปอเช่บอกได้เลย เลยปล่อยหมดเลยเมื่อวานนี้นะครับก็ พาดพิงไปถึงทนายเดชา
ค่ะ
นั่นก็หนึ่งประเด็นแล้วนะครับ วันนี้เราไม่พูดถึงเมื่อวาน
อ่า
เราพูดถึงวันนี้
ค่ะ
น้องปอเช่ก็ตั้งคำถามว่า มอบหมายให้อาจารย์เทพใช่ไหมคุณแม่ไม่ได้พูดบอกว่าได้มอบหมายทุกอย่างแต่ว่าเป็นคำถามนำ
อืม
จากผู้สื่อข่าว
อืม
ซึ่งถือว่า ในวงการนะเรายังคุยกันว่าโอ้น้องปอเช่นี่เขา
เขาเก่งมาก
มีทักษะลีลาการทำให้ผู้ถูกถามเนี่ยต้องหลุดออกมาได้จนได้อะ
จนได้ใช่
นี่ก็ต้องถือว่าเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ก็จะเรียนท่านผู้ชมว่าแล้วจริงๆมันคืออะไร
อ่า
จะเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าผมรับมอบหมายมาหรือเปล่านี่ถือว่าเป็นคำถาม นำและคุณแม่ก็ตอบว่าได้มอบหมายให้อาจารย์เทพทั้งหมดในการตัดสินใจ ตามข่าวมีเรื่อง Netflix ด้วยไปถามคุณแม่คุณแม่บอกว่าคุณแม่ก็ยังไม่ได้ตอบอะไรแต่ว่าก็ต้องมีค่าลิขสิทธิ์นะถ้ามันเกี่ยวข้องกับคุณแม่
ค่ะ อืมอืม อืม
นะครับ หลังจากนั้นก็ทีมงาน Netflix ก็มาคุยกับผมก็จริงแต่ว่ายังภาพกว้างๆและผมคิดว่าเขาเป็นคนต่างชาติเขายังไม่เข้าใจประเด็นว่าประเด็นมันคืออะไรแต่ผมก็ยังไม่อยากไปลงรายละเอียดมากนักเพราะว่ายังไม่ได้ตอบตกลงหรืออะไรทั้งสิ้น
อืม อืม อืม
นะครับเป็นการคุยรอบแรกเพื่อเห็นภาพรวม ทีนี้ประเด็นก็คือว่า มีคนเป็นห่วงผมเยอะเลย
อืม
เพราะส่วนที่หนึ่งเนี่ยทุกคนก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยเปลี่ยนทนายมาโดยตลอด
อืมอืมอืม
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะจบไม่ค่อยดีกับทนายหรือคนรอบข้างที่ชวนมาอยู่ในทีมใช่ไหม
ค่ะ อืม
อาจจะมีเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ย แต่เรียนท่านผู้ชมว่า ทำไมผมถึงตัดสินใจ ให้คุณแม่เดินเข้าบ้านพระอาทิตย์ได้
ค่ะ
มีคนก็อยากจะรู้ก็ไหนบอกตอนแรกบอกว่าเราจะไม่คุยกับคุณแม่ เพราะในขณะนั้น ทีมทนายของคุณแม่คิดไม่เหมือนเรา
อืม
ดังนั้นการที่เราจะคุยกันเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องยาก ยังไม่นับตอนนั้นเนี่ยก็มีการ พูดคุยกันหลายประเด็นว่า เอ๊ะอย่างสสเต้นะก็ดูให้ดูแลคุณแม่ดีแต่ว่าบางคำพูดเนี่ยเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ผิด
อืม
ซึ่งจริงๆไม่ต้องพูดก็ได้
อืม
ไม่พูดก็จบแต่การพูดทำให้เรารู้สึกว่า เราอาจจะยังไม่เหมือนกัน
แนวทางไม่ตรงกัน
อาจจะไม่ตรงกันก็เลยยังไม่ได้คุยกันนะครับ
อืม
แต่เมื่อถึงวันหนึ่งเนี่ย คุณแม่แพ้คดีความแล้ว
ค่ะ
เมื่อแพ้คดีความนี่หมายถึงว่าคดีหลักก็มีสารภาพไปได้โทษระดับหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ เงินก้อนก็ยังไม่ได้ถือเป็นก้อนใหญ่นะเอาเป็นเงินชดเชยตามรายเดือน
ค่ะ
ในขณะที่คดีหลังเนี่ยฟ้องไปไม่ได้เงินสักบาทเดียวแพ
อืม้
คดีความนะครับในรายละเอียดเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับทั้งเอกสารการนำสืบศาลบันทึกไว้เองว่า โจทก์และโจทก์ร่วมซึ่งก็คืออัยการและทีมทนายของคุณแม่เนี่ยไม่สามารถนำสืบได้ว่า จำเลยกระทำความผิด
อืม
มันแปลว่าอะไรประกอบกับพยานโจทก์และพยานโจทก์ร่วมเนี่ยกลายเป็นคนใกล้ชิดจำเลยเนี่ยหลายปาก
ใช่ค่ะ
ผมก็ทิ้งไว้ประเด็นนั้นเพราะว่าในเวลาตอนนั้นยังไม่เห็นเอกสาร นะครับ เมื่อคุณแม่เดินทางมาที่บ้านพระอาทิตย์เจอกันครั้งแรกก็สืบเนื่องมาจากคุณแม่ไปหา พี่ยักษ์ที่ดีเอสไอ
อืม
จากเดิมมาที่บ้านพระอาทิตย์แล้วไม่เจอใครแล้วก็ร้องไห้อยู่มอบเอกสารบางส่วนให้มา
ไม่เจอ
ไปเจอพี่ยักษ์ก็บอกว่าต้องการเจอผม ผมเนี่ยก็ เห็นว่าพี่ยักษ์เป็นคนหนึ่งที่ทำงานจริงเมื่อบอกว่าคุณแม่ต้องการเจอนัดผ่านมาผมก็เลยโทรนัดหมายมาคุยกับคุณเก๋นี่แหละ2
ค่ะ
ชั่วโมง
ค่ะ
ตอนนั้นผมคุยยังไงอันนี้เปิดเผยครั้งแรกจะไม่เคยออกอากาศนะ
ค่ะ
ในรายละเอียด2 ชั่วโมงเนี่ยเอาเป็นว่าผมคุยหลายเรื่องแล้วก็ไม่สมควรออกอากาศด้วยเพราะว่าเป็นการบันทึกระหว่างคน2 คน
อืม
แต่จะเล่าให้ฟังว่า คุณแม่ ตัดสินใจยุติบทบาททนายเดชาเองนะครับไม่ใช่ผมไปชวน ไม่มี
อืม
และบันทึกเทปก็เป็นอย่างนั้นด้วย
ค่ะ
คุณแม่เดินทางที่มาบ้านที่บอกเองว่า เมื่อตระหนักแล้วว่าจะมาพบอาจารย์ปานเทพในใจก็คิดว่าจะต้องยุติบทบาทของทนายเดชา
อืม
แต่จะเป็นเพราะเหตุผลอะไรผมไม่ออกอากาศในรายการผมนะครับ แล้วก็พยายามจะย้ำคุณแม่ว่าให้อยู่กับปัจจุบัน
อืมอืม
เพราะว่าปัจจุบันมันเป็นอย่างไรอดีตมันแก้ไม่ได้แล้วปัจจุบันเป็นอย่างไรเราก็ทำสิ่งนั้น
ค่ะ
ให้ดีที่สุด นะครับ แต่บทสนทนา2 ชั่วโมงทำให้ผมเห็นว่า ถ้าคนรอบข้างเนี่ย เห็นคุณแม่เนี่ย เกิดหลงผิดในข้อมูลที่คนรอบข้างจัดให้คุณแม่ก็อาจจะหลงผิดได้
อืม
มีนะครับอันนี้เราสังเกตจากหลายช่วงจังหวะเวลาเนี่ยคำว่าคนรอบข้างนี่ผมไม่ได้หมายถึงเฉพาะบุคคลใดนะครับโดยภาพรวมเนี่ยเนื่องจากคุณแม่ไม่ใช่นักกฎหมาย
อืม อืม
ไม่ได้มีผู้เชี่ยวชาญดังนั้นคนที่อยู่รอบข้างและใกล้ชิดเนี่ย ถ้า มีวาระซ่อนเร้นคุณแม่จะตามไม่ทัน
ค่ะ
เอาผมพูดอย่างนี้แล้วกัน
ค่ะ
นะครับ หลังจากเราสนทนาอยู่2 ชั่วโมงเนี่ย ผมก็บอกคุณแม่ว่าเมื่อคุณแม่จะมีความคิดยุติ บทบาทของทนายเดชาซึ่งผมก็ไม่รู้คุณแม่จะยุติไหมแต่คุณแม่บอกว่าโทรคุยกับทนายเดชาแล้วด้วยจะยกเลิกทุกคดีด้วยเขาถามว่าทุกคดีใช่ไหม
อืม อืม
คุณแม่ตอบว่าใช่
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ13 มิถุนายน
อืม
ก่อนจะกลับไปเขียนจดหมายยุติจริงๆให้กับคุณแม่ผมก็ นั่งฟังเป็นส่วนใหญ่นะคุณเก๋
เออใช่ใช่
ผมไม่ค่อยได้พูดอะไรนะเพราะฉะนั้นมีคนบอกว่าโอ้อาจารย์เทพเสร็จแน่ๆเลยไม่ใช่เลยนะครับผมรับฟังคุณแม่เพื่อให้ดูว่าคุณแม่
ใช่ค่ะ เราลองฟังใช่
เข้าใจอะไรไม่เข้าใจอะไรมีความคาดหวังอะไรในฐานะผู้ที่ไม่ชนะในคดีความแล้วนะครับ
อืม
ในความรู้สึกผมก็บอกว่าเมื่อคุณแม่เดินมาที่บ้านพระอาทิตย์ในฐานะคุณแม่ของคุณแตงโม ถ้าคุณแม่คิดจะเปลี่ยนทนาย
อืม
สิ่งที่คุณแม่จะต้องรู้ก่อน ว่า ไม่มีใคร จะไปอุทธรณ์ให้คุณแม่ได้
อืม
ตราบใดที่เขาไม่ได้ล่วงรู้ในคดีทั้งหมดรวมถึงพยานหลักฐานทั้งหมด
ใช่ อืม
ดังนั้นถ้าคุณแม่มีความคิดจะเปลี่ยนทนายคุณแม่ต้องได้เอกสารทุกอย่างครบก่อน
อืม
ไม่อย่างนั้นทนายคนไหนก็ตาม
เขาก็ทำให้ไม่ได้
ก็ทำให้ไม่ได้เพราะเขาไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
อืม
ดังนั้น ถ้าเอกสารจากศาลเนี่ยก็จะมีจำนวนหนาแล้วก็เยอะมาก
ใช่
ซึ่ง ถ้าจะลัดคดีถ้าจะลัดขั้นตอนเพราะว่าตอนนั้นเวลาใกล้จะหมดเวลาอุทธรณ์แล้ว
ใช่ค่ะ เราก็แนะนำไปเนาะ
เราก็แนะนำไปว่าดังนั้นคุณแม่ถ้าจะยุติบทบาทของทนายเดชาคุณแม่ก็ไปขอเอกสารจากทนายเดชาสิ
อืม
มันก็จะลัดขั้นตอนเร็วที่สุดถ้าคุณแม่จะเอาไปให้ทนายคนไหนคุณแม่ก็มีสิทธิ์เลือกผมไม่ได้เป็นคนบอกนะครับว่าจะจัดทนายความให้
ใช่
ผมบอกว่าเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกัน
อืม
ซึ่งการแลกเปลี่ยนกันเนี่ย เราไม่ได้ถืออำนาจว่าใครเก่งใครไม่เก่งนะ
ค่ะ
แล้วก็เราตัดสินใจโดยอาศัยข้อมูลที่แลกเปลี่ยนกัน
อืม
ไม่ได้บอกเลยว่าผมจะจัดหาทนายให้นะยังไม่ใช่เลย
อืมยัง
นี่เรียนตามความเป็นจริงถึงแม้วันนี้คุณแม่บอกว่าจะมอบหมายทุกอย่างให้ผม
ค่ะ
กลางจอก็ตามเนี่ยแต่ผมฟังแล้วเป็นคำถามชี้นำและคุณแม่ก็ตอบว่าใช่
ค่ะค่ะ อืม อืม
แล้วก็ ให้เกียรติผมในการที่จะ
อืม
เป็นผู้ช่วยในการแลกเปลี่ยนความเห็นผมขอย้ำว่าผมยังอยู่ในระดับของการแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ข้อมูลและความเห็น ทีนี้ประการที่2ก็คือว่าเมื่อเอกสารหลักฐานเป็นสาระสำคัญในคดีนั้น
อืม
คดีหลักนี่แหละครับ ซึ่งผมเคย present ที่ธรรมศาสตร์ว่าเรารอคดีนี้ก็คือพยานหลักฐานข้างใน
อืม
ซึ่งจนถึงป่านนี้ผมเรียนท่านผู้ชมเลยนะครับ
ก็ยังไม่ได้
พี่อัจฉริยะก็ยังไม่ได้
อืม
กรมสอบสวนคดีพิเศษก็ยังไม่ได้
ค่ะ
คงมีแต่โจทก์และจำเลยที่มีสิทธิ์คัดทุกอย่างออกมาได้
ค่ะ
ดังนั้นก็มีคุณแม่เพียงคนเดียวตอนนี้นะครับ ในประเทศไทยที่จะเอามาให้ผม
อืม
ได้ดูได้
ค่ะ
ถูกไหมครับถ้าผมไม่ได้ดูผมจะไปรู้ได้ยังไงว่า
ถูก
มันมีสิทธิ์จะอุทธรณ์ได้หรือไม่ได้ผมก็ตอบไม่ได้นะ
อืม
อาจจะไม่ได้ก็ได้เพราะว่าการนำสืบที่ผ่านมาเป็นยังไงเราก็ไม่เห็น
อืม
อาจจะนำสืบไม่ดีก็ได้
ค่ะ
หรือจะดีก็ได้
อืม
เราไม่เห็น ปรากฏว่าพอไปถึงทนายเดชาทนายเดชาให้เอกสารมันนิดเดียว
ไม่น่าเชื่อเนาะ
อันนี้ผมเซอร์ไพรส์มากด้วยความเคารพเลยนะครับในคดีใหญ่ขนาดนี้ผมเนี่ยเวลาทำคดีนะ
อืม
ขนาดว่าเป็นคดีเกี่ยวข้องกับตัวเองเนี่ย เต็มห้องเกลื่อนห้องสองห้องด้วยซ้ำไปในการจัดเก็บอ่ะ
อืม อืม
คุณเก๋กับทนายความเนี่ยแล้วก็นั่งทำเองเนี่ยทุกแผ่นนะครับ
ค่ะ
ทุกแผ่นเนี่ย
อืม
ไม่งั้นก็คงไม่ยืนมาได้ถึงทุกวันนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ได้ทนายที่รู้ใจว่าเราทำงานด้วยกันได้แล้วก็รู้ว่าเราทำงานยังไง
อืม
แต่ทีนี้ก็ตกใจว่าเอ้าเอกสารแค่นี้เอง
มีแค่นั้นเออ
ทนายเดชาเขาก็ตอบนะครับว่า นี่เพื่อความเป็นธรรมเขาก็เชื่อว่ามันแพง ค่าใช้จ่ายเยอะ
อืม
แต่มันอยู่ในศาลนั่นแหละก็ไปดูที่ศาลก็ได้แต่เป็นผมไม่ได้นะครับการพินิจพิเคราะห์ในศาลกับการพินิจพิเคราะห์เพื่อมาประมวลผลจากภายนอกแล้วใช้เวลากับมันให้นานไม่ใช่เฉพาะเวลาในศาลเนี่ยสำคัญมากนะครับ
อ๋อ อืม
ผมนี่เป็นอย่างนั้น
อืม
ทนายจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่ทราบหรือทนายเดชาอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้
อืม
เหมือนภาพยนตร์จีนชื่อลี้คิมฮวง
ทำยังไงอะอาจารย์
ก็คือกระบี่อยู่ที่ใจหรือมีดอยู่ที่ใจไม่ต้องมีก็ได้
ฮะ อ่ะ <chuckles> อย่างนั้น
เหมือนจะเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ
มันไม่เหมือนเสียอาจารย์ทนายนะ <laughs> เออ
ไม่เหมือนนะทนายก็ต้องมีให้ครบใช่ไหม เราก็คิดอย่างนี้แหละครับ
ค่ะ
เอาละไม่ได้เสร็จคุณแม่เขาก็เอามาให้ผมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปว่าความหนาเท่านี้ผมบอกโหนี่ผมคาดหวังว่าจะเป็นลังนะ
เออ
แต่เอาละทนายเดชาท่านก็ชี้แจงอยู่ 2-3 เรื่องนะ
เออ
ท่านก็ชี้แจงว่ามันหมดสัญญาจ้าง
อืม
หมดสัญญาจ้างเพราะว่าหมดคดีศาลชั้นต้นแล้ว ผมก็มีคำถามนะ
อืม
ถ้าหมดสัญญาจ้างแล้วจะต้องเขียนสัญญาว่ายุติไปเพื่ออะไรนี่ผมถาม
อืมอืม
ก็หมดแล้วไม่ต้องทำสัญญาใหม่ก็จบ
อืม
ทำไมจะต้องเขียน แต่มันมีคดีอื่นว่าจะยุติด้วย
อืม
ไม่ใช่คดีนี้คดีเดียว
ค่ะ
แต่ส่งมอบเอกสารได้น้อยกว่าที่ผมคิด
อืม
อันนั้นก็เป็นสิทธิของทนายที่เขาต่อสู้คดีความ แต่ ทนายคลายทุกข์ใช่หรือเปล่าที่เป็นคนออกเอกสารว่ายกเลิกพยานหลายปาก
อืม
ผมให้คุณแม่ดูคุณแม่บอกเพิ่งรู้
เพิ่งรู้
ใช่ไหมคุณเก๋
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยเป็นความจริงที่ผมอัดวิดีโอบันทึกเอาไว้ไม่งั้นไม่กล้าพูดอย่างนี้หรอก
ค่ะ ถูกต้อง
ทีนี้ เมื่อถึงจุดนั้นเสร็จเนี่ยก็เหลือช่องทางเดียวก็คือคุณแม่คนเดียวเท่านั้นแหละครับ
ค่ะ
ที่จะไปเอาเอกสารได้
อืม
ก็ไปครั้งหนึ่งก็ยังเตรียมความไม่พร้อมครั้งนี้ไปด้วยความพร้อม แล้วก็ขอขยายเวลาอุทธรณ์สำเร็จ
ใช่ค่ะ
แล้วถามว่าใครเป็นทนายยังไม่มีทนายเลย
ยังไม่มี
แล้วก็คุณแม่ก็ไม่รู้จะอุทธรณ์ยังไงไม่มีทนายนี่
อืม
ถูกไหมแล้วเราก็ทำยังมีทนายไม่ได้เพราะยังไม่รู้ใครจะไปรับตราบใดที่ไม่เห็นพยานหลักฐาน
อืม
ผมก็ประสานให้เองครับ
อืม
ในการยื่นเพื่อขออุทธรณ์
อืม
จนคุณแม่ประสานกับผมว่า
ขยายได้
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
อืม อืมเหรอคะอาจารย์
มีไหม
เออ
ไอ้คำขยายอุทธรณ์เพื่อจัดการตรงนี้
เออ เออ
บอกคุณแม่มันนิดเดียว
เออ
ผมทำให้ฟรีอยู่แล้วมันเป็นแค่แบบฟอร์ม
เออ เออ
แล้วก็คุณแม่ก็ไปดำเนินการขยายเวลาอุทธรณ์
ค่ะ
ตอนนี้ขยายสำเร็จนะครับ
เออ
ไปอีก30 วัน
30 วัน
มีอีก30วันซึ่ง ป่านี้แล้วก็ยังได้เอกสารไม่ครบใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
เราขยายเวลาได้อีกนิดเดียวเองดังนั้นเราก็ต้องไปคัดมาให้หมดก่อน
อืม
นะครับก็เรียนท่านผู้ชมว่า
เราจะได้เห็นสักที
อย่าไปคิดว่าคุณแม่ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรผมอยู่กับปัจจุบัน ว่าคุณประโยชน์ของคุณแม่ชั่วโมงนี้ที่เข้าออกDSIเป็นประจำ รวมถึงบ้านพระอาทิตย์ด้วยเนี่ย คือพยานหลักฐานในสำนวน
อืม
ที่ยังไม่มีใครได้นอกจากโจทก์กับจำเลยที่มีสิทธิ์จะเข้าถึงนะครับ
อืม
แต่วันนี้มันจะได้ผ่านตาที่ผมจะได้เห็นสักทีหนึ่ง
อืม
และถ้ามันมีลึกไปกว่านั้น เราก็จะได้เห็นพร้อมกันในสิ่งที่เราถามอยู่
อืม
จริงไหม
จริง
แล้วถามว่าเป็นประโยชน์ไหมล่ะครับเฉพาะได้แค่เอกสารกลับมาเนี่ย
อืม
สำหรับผมนะเป็นประโยชน์มหาศาลครับ
อืม ค่ะ
ส่วนเมื่อเป็นประโยชน์แล้วเนี่ย มันจะไปสู่การอุทธรณ์ได้หรือไม่ก็ต้องดูรายละเอียดผมตอบไม่ได้หรอก
อืม อืม
จนกว่าจะเห็นด้วยตาจนกว่าจะเห็นทนายมาดูด้วยกัน
อืม
ถ้ามันอุทธรณ์ไม่ได้เพราะนำสืบไม่ดีสมมุตินะครับ
อืม
ก็ต้องบอกคุณแม่ตรงๆว่า
อืม
ผมลองปรึกษาแล้วโอกาสอุทธรณ์ชนะยากมาก
ค่ะ
คุณแม่ไปหาทนายคนอื่นที่เขามั่นใจว่าจะชนะไหม
อืม
เพราะคงไม่มีใครอยากว่าความอุทธรณ์แล้วมีประวัติว่าแพ้
อืม แพ้อืมใช่
ถูกป่ะแต่คดีนี้มันถูกนำสืบมาตั้งแต่ต้นจนแพ้
อืม
เราก็ต้องไปดูว่ามันได้หรือไม่ได้หรือคุณแม่บอกว่าอุทธรณ์ก็แพ้อย่าอุทธรณ์เลยไปทำอย่างอื่นดีไหมอันนั้นก็อีก
ค่ะ
option หนึ่ง
อืมอืม
หรือแม้กระทั่งบอกว่าเกิดอุทธรณ์ได้
อืม
สมมตินะ
จะได้เห็นอ่ะ
ก็จะได้เห็นบอกคุณแม่มีช่อง คุณแม่จะจ้างทนายมีในใจไหมผมไม่มียัดเยียดหรอกครับหรือเอาใครมาหรือมาตัดสินใจแทนมันเป็นการแลกเปลี่ยนความเห็นของคนที่กำลังหาทางออก
อืม เออเออเออ ค่ะ
และมีประโยชน์ต่อรูปคดีมาก
ค่ะ
นะครับ ถ้าคุณแม่บอกว่ามีทนายอยู่แล้วก็ดำเนินไปครับแต่ผมจะขอหลักฐานที่คุณแม่ได้มาอยู่เนี่ย ส่วนหนึ่งให้ไปทาง DSI ด้วยเพราะเขากำลังสืบอีกคดีหนึ่ง
อืมอืม เขากำลังหาความยุติธรรมให้น้องแตงโมอยู่อีกด้านหนึ่ง
อีกด้านหนึ่งและอาจจะวกกลับมาคดีหลักด้วยไม่แน่นะ
ใช่ใช่
เพราะมันเป็นเรื่องการดำเนินคดีความเรื่องเจ้าหน้าที่รัฐ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบเพื่อช่วยใครคนบนเรือหรือไม่
อืม
นี่คือประเด็นสำคัญและถ้ามันเป็นทั้งขบวนการ
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่แน่นะครับ
อืม
การพูดถึงคดีเดิมที่เดินไปมันอาจจะเปลี่ยนเกมก็ได้
อืม
เราไม่มีทางรู้
อืม
แต่ว่าเห็นไหมล่ะครับว่าการเดินมาที่บ้านพระอาทิตย์เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ใช่
แน่นอน
ค่ะ
และถ้าเป็นเอกสารอยู่ในมือสำเร็จนั่นก็ยิ่งเป็นประโยชน์แน่นอนเพราะตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าถึงเอกสารได้เลยนะครับและตอนนี้เราไปแล้วก็ดำเนินการได้สิทธิ์ของคุณแม่ในฐานะ
อืม
ผู้อุทธรณ์นะครับต้องได้สิทธิ์ได้ครบ 100% แน่นอน
อืม
และถ้าสมมุติว่า เกิดจากคุณแม่บอกว่าไม่เอาไม่อุทธรณ์สมมตินะเพราะเนื่องมาจากว่าไปก็เสียเงินเสียเวลา
อืม อืม
นะเกิดคุณแม่บอกว่าหาทนาย ได้ก็จะต้องจ่ายเงินแต่คุณแม่คิดอีกทางหนึ่งว่าไปอีกทางหนึ่งไปดำเนินคดีร่วมกับ DSI ไหมไม่แน่นะ
เออไม่แน่ไม่แน่
ของพันนี้มันก็ยังไม่แน่
ใช่ใช่
มันขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานแต่ผมจะไม่ฟันธงแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้จัดการให้นะครับ
อืม
แต่ว่า เราแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อน้องโมเป็นหลัก
ใช่
ไม่ใช่เรื่องคุณแม่เป็นหลักนะ
อืม
ว่าเรื่องน้องโมเนี่ย จะได้รับความยุติธรรมอย่างไร
ถูก
ที่ผม รู้สึกว่าคุณแม่พูดหนึ่งคือประโยคนึงนะคุณเก๋ก็ได้ยินแม่อยากรู้ความจริง
ค่ะ อืม
ทั้งหมดว่ามันคืออะไร
อืม
และผมจะเรียนให้ทราบว่า คุณเอกราชนามโภคินกับผมเนี่ย
ค่ะ
ที่ไม่ได้ออกอากาศเรื่องคดีนี้เลยเนี่ย เราไปไกลและไปลึกมากนะครับตอนนี้
อืมยังทำต่ออยู่
และคุณหมอธวัชชัยด้วย
อืม
ยังทำต่ออยู่และลึกมากด้วย ลึกชนิดที่เรียกว่า ได้ยินแล้วจะตกใจโดยเฉพาะภาพ 21.56 น.เพราะว่าอะไรก็ยังไม่พูดนะครับ
อืม
แต่ไว้เมื่อถึงเวลาเนี่ยทุกคนก็จะเห็นความคืบหน้าพร้อมๆกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วณเวลาตอนนี้ผมเรียนให้ทราบว่า คุณแม่จะตัดสินใจจะ เอาทนาย เรียกว่าเลือกทนายคนไหนเป็นสิทธิ์ของคุณแม่ผมไม่เกี่ยวแต่ว่าผม
อืมอืม
มาช่วยกันคิดได้เพื่อความยุติธรรมของน้องแตงโม
ค่ะ ใช่
ดังนั้นผมยังไม่ใช่ผู้จัดการคุณแม่นะครับยังเป็นกัลยาณมิตรหวังดีแล้วก็แลกเปลี่ยนความเห็นเพื่อประโยชน์แห่งคดีของน้องแตงโมให้ได้รับความเป็นธรรมกลับคืนมากับคดีนี้ให้ได้ครับ
เออ ใช่ค่ะ เออเอาละนี่ก็วันนั้นอาจารย์พูดกับคุณแม่น้องแตงโมว่าจับมือไปด้วยกันเพื่อที่จะให้ความยุติธรรมบังเกิด
ใช่ ใช่นี่คือหลักการใหญ่เลย
นะคะ อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นและผมจะเรียนให้ทราบนะ นี่พูดตรงนี้เลย ที่บ้านพระอาทิตย์เนี่ยในมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเนี่ย เราเตรียมห้องใหญ่ๆหนึ่งห้องเลยนะ
ค่ะ
สำหรับการวิเคราะห์คดีแตงโมเฉพาะเลย
โอ้โหอาจารย์
เป็นห้องใหญ่ เรียกว่าเป็นไทม์ไลน์ยาวเหยียดอย่างละเอียดยิบ
เออ
ถึงขนาดตีฝ้าเนี่ยเอาจุกเอาแผ่นคอกเนี่ย
เออ
ไม้คอกเนี่ยตีตลอดแนวฟิวเจอร์บอร์ดตลอดแนวห้องใหญ่ๆเลยนะ
อือหือ
แล้วก็จะไล่ไทม์ไลน์ อย่างที่เราสังเกต เพราะอะไรครับยกตัวอย่างนะสักหนึ่งเรื่องแล้วกันนะ
อืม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 
ภาพ 21.56 น.กระติกแตงโมคู่กันใช่ไหมแล้วก็เล่น
อืม ค่ะ
photo hunt วันนี้ผมคุยกับคุณเอกราชนะ บอกคุณเอกจำได้ไหมตอนที่เราถ่ายเนี่ย ในเวลาพิกัด GPS 21.56 เราถ่ายยังไงใน GPS ตำแหน่งนั้นเราก็ไม่ได้ภาพข้างหลังแบบนั้น
อืม
ผมมานั่งทบทวนพอเรารู้ความจริงบางอย่างนะครับ
อืม
เอกบอกเออจริงด้วยเราต้องขยับไปจนกระทั่งมันไม่เป็น GPS ตามเรือ
อืม
ถึงจะได้ภาพนี้
อืมอืม
ผมบอกเอกเนี่ยผมเกือบลืมไปเลยเพราะไอ้ความที่ เอกราชเข้าไปเจาะลึกใช่ไหมครับก็คนเก็บภาพที่ถ่ายตอนนี้ มุมเนี้ย และขนาดสะพานข้างหลังขนาดนี้ ผมดูแล้วตำแหน่ง GPS เรือเราถ่ายเท่าไหร่ก็ไม่ได้ตำนี้ตอนนั้นเราคิดว่าจะทำยังไงให้มันใกล้เคียงภาพนี้ที่สุดเราขยับอยู่นานในที่สุดเพิ่งมาคิดได้ตอนนี้ว่าเออจริงด้วยว่าภาพตรงเนี้ยที่ได้ภาพลักษณ์แบบเนี้ยขนาดเท่านี้ตรงสะพานแบบเนี้ย มัน GPS ไม่ตรงกับ 21.56 แปลกมากเลยเพิ่งมาคิดได้ไม่กี่ชั่วโมงนี้เองนะ
อืม อืม อืม
และไฟล์เนี่ยอยู่กับคุณหมอธวัชชัยอยู่ในเครื่องคุณหมอธวัชชัย
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้คุยกันเลยว่าสงสัยจะต้องมาวางไทม์ไลน์อย่างละเอียดอีกครั้งเอาเป็นว่าเบื้องต้นโอ้นี่ไล่ไปเกือบครึ่งชั่วโมง <laughs> ขออภัยแต่คิดว่าท่านผู้ชมอยากเข้าใจแล้วก็กลัวว่าผม
ใช่ใช่ กลัวว่าจะทิ้งแล้วอาจารย์เรายังไม่ทิ้งนะคดีนี้เดินหน้าต่อ
เรายังไม่ได้ทิ้งกลัวผมจะทิ้งเรายังไม่ทิ้งหรือบางคนกลัวว่า ผมกับคุณแม่จะไว้วางใจซึ่งกันและกันมากน้อยแค่ไหนต่อไป
อืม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 
เอาเวลาตอนนี้มันเป็นประโยชน์หรือไม่เราก็ทำและทำให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะ